มันอร่อยแค่สองวัน ปุ๊บคีบเขาก็จะกระดกขึ้นมาปรุงแค่นี้เอง
อืม อร่อยมาก
แล้วก็มีป้ายกำกับเนี่ยคอยบันทึกพอมีจองก็จะมีใบมาแปะชื่อ
ก็คือพอมี booking ปุ๊บเราก็ไอ้นี่เลย
จริงๆแล้วมันคือการแก้ปัญหาล้วนๆนะจัดการขยะอาหารแปลเป็นปุ๋ยเท่านี้คืองานสำคัญของเราทุกอันที่มันเป็นการเกษตรหรือกสิกรรมที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ค่อนข้าง control ได้แล้วก็ควบคุมได้ในเงื่อนไขจำกัดงบจำกัดและเวลาจำกัด
นอนไส้เดือน
มูลน้อนเนี่ยจะไม่มีเชื้อราใดๆทั้งสิ้นมูลน้อนจะแบบแข็งแรงสะอาดมากๆเพราะว่ามูลข้างบนมันฟ
โอู้
สวยมากพื้นสะเทือนเลย
เห็นเลยอะ
เนี่ยคือแบบสมบูรณ์มากโอ้โหนุ่มนวลนุ่มมากลองจับดู
โอ้โหนุ่มจริง
หลับตาแล้วหั่นให้บางที่สุดนะครับรสชาติแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายปลามากๆนะครับเราเข้าใจของที่เราปลูกเรารู้ว่าก้านทำยังไงดอกทำยังไงมันจึงไม่เหลือเศษอะไร
อะไรนะอ๋อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Omakahed by Uncleree นะครับ อยู่บริเวณถนนเพชรเกษมเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่จัดการ Food Waste ที่ดีที่สุดที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีพนักงานในการจัดการ Food Waste เนี่ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ ไปคุยกับเจ้าของร้านว่าเขามีการบริหารยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับลุงเล
สวัสดีครับ
ดูนักเลงมากเลย สวัสดีครับลุงเล ทำไมถึงมาเป็นโอมากาเห็ด
จริงๆแล้วมันคือการแก้ปัญหาล้วนๆนะจัดการขยะอาหารแปลเป็นปุ๋ยเท่านี้คืองานสำคัญของเราบ้านไม่มีแสงแดดมากนักจึงปลูกสเปราต์หรือไมโครกรีนที่เราเคยได้ทำกิจกรรมร่วมกันมันก็เป็นผักที่มันจบในเจ็ดวันไส้เดือนจบทุกสามสิบวันเห็ดจบทุกสิบห้าวันทุกอันที่มันเป็นการเกษตรหรือกสิกรรมที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ค่อนข้าง control ได้แล้วก็ควบคุมได้ในเงื่อนไขจำกัดงบจำกัดและเวลาจำกัดเห็ดที่ออกมาเป็นเห็ดที่โคตรอร่อยโคตรดีเพราะว่ามันเก็บไม่ได้มันมีปัญหาอยู่ว่าเห็ดมันอร่อยแค่สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วจะจัดการกับมันยังไงเข้าตู้เย็นก็ไม่ได้เราก็เลยฝึกแปรรูปทำอาหารไปมาออกมาเป็น testing เมนูเป็นคำๆเป็น product เป็นสินค้าสุดท้ายลูกค้าแบบเออแล้วมีอะไรขายบ้างก็ลองลองจัดเซตมาเสิร์ฟเป็นสำรับเซตละสี่ร้อยบาทเริ่มสมัยนู้นพอดังหน่อย turn ไปแปดร้อยบาทไม่ใช่ <laughs> ให้แบบหนักหน่วงขึ้นมีจานหลักเป็นจานปลามีจานใหญ่ขึ้นมีเพิ่มข้าวมีสิ่งแวดล้อมมีอะไรต่างๆที่มันรู้สึกว่าแบบเป็นร้านอาหารมากขึ้นนะผมบวกลบคูณหารเอ้ากำไรหายไปไหนวะยิ่งทำยิ่งขาดทุนไปมาก็เลยขยับเป็นเจ็ดร้อยบาทเป็นมื้อกลางวันเที่ยงกับบ่ายสามโมงเนี่ยก็มีสำรับเมนูจากเห็ดที่โตมาจากฟาร์มของเราแล้วก็มีมีเห็ดชนิดอื่นๆตามฤดูกาลตอนนี้ก็มีมื้อเย็นแบบพิเศษเราเป็นสำหรับอาหารร้อนเข้าฝน climate change มันรวน
ตกลงมามีเรื่องแน่
เราไม่รู้หรอกว่าเมษามันจะร้อนหรือฝนสงกรานต์ที่ผ่านมาเมษาฝนตกมั่วๆซั่วๆเราก็เลยทำเป็น summer salt มันไม่ได้ summer ธรรมดามันเป็น summer ที่วุ่นวายร้อนเข้าฝนเนี่ยเออเก็บเนื้อแดดปลาแดดกันให้ดีมันก็มีเรื่องตลกอะไรมากมาย มีทั้งการใช้เกลือ การทำส้มผัก การถนอมอาหารด้วยการใช้เกลือ พอหลังฟาร์มทำเรื่องอบรมก็เป็นการแก้ดินเค็มแน่มาเป็นธีมนะฮะ สินค้าพวกเบเกอรี่ฝั่งนู้นโรงอบก็เป็นแบบเค้กน้ำผึ้งเกลือล้อกันหมดทั้งอันเลย บอกว่าไตไม่วายหรอเค็มหมดเลย <laughs> มันก็มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานนะพี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลุงลี เกลือเนี่ยเป็นการถนอมอาหาร อะไรที่มันเป็นการที่จะใช้ของทุกอย่างให้มันหมดจดได้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนความท้าทายของเรา เป็นความตื้นตัน เป็นความคลั่งไคล้ของเราที่จะหลงไหลในทักษะที่มันจะทำให้ของไม่เสียใช้ได้อย่างหมดจด เพราะนั้นเราเนี่ยเป็นยอดนักปรับตัวแบบไส้เดือน
สิ่งที่สำคัญในการทำโอมากาเห็ดเนี่ยครับที่มันแบบมี variable ที่แปรปรวนแบบเนี้ยลุงหลีคิดว่าอะไรที่สำคัญมากๆในการในการ
เราจัดการสิ่งที่มันเป็น
run
factor ที่ยากทั้งหมดเนี่ยต้องมีการ control room ต้องมีการพรวนดินทำโพรงอากาศด้วยการที่กลับไปพึ่งน้อง
อืมไส้เดือน
ไส้เดือนอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้เราได้เรียนรู้เขาว่าเออเขาเนี่ยมีหนึ่งฟองมีไข่ตัวเล็กๆอยู่อีกนะ สี่ถึงแปด ตัวแล้วก็พรวนดินช่วยให้เชื้อเห็ดมันกระจายโดยที่ไม่ได้ฉีกขาดไม่ได้ไปกินเชื้อเห็ดแล้วก็ยังแบบพรวนข้างล่างแล้วก็เอาความชื้นเข้ามาปลดปล่อยข้างบนเราตกผลึกมาแล้วหลงไหลในกระบวนการของตัวเองนะฮะแล้วก็แบบเอ้ยตอบโจทย์ตัวเองได้อย่างพอใจว่าแบบเออตั้งแต่เลี้ยงไส้เดือนมาเขาก็แบบส่งเราเรียนส่งเราเที่ยวส่งเราสารพัด ค่าน้ำนมก็กลับมาเห็นคุณค่าของเขาแต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขาเอิกกระเลิกเยอะแยะเราเลี้ยงเขาที่เขาเราเลี้ยงเขาไหวเลือกสายพันธุ์ที่แบบทนร้อนทนฝนทนหนาวสังเกตเขาแล้วก็ให้เขาอยู่ร่วมกับเราในกระบะผุดออกมาเป็นดอกเห็ดปกติเราบอกดินที่ดีดินที่ดีดินที่ดีหน้าตาเป็นยังไงมองไม่เห็นเป็นจุลินทรีย์แต่พอมันมองเห็นดินที่ดีมีไส้เดือนเออก็รู้เราเป็นไส้เดือนแล้วมันจะให้ประโยชน์กับฉันยังไงดินที่ดีที่มีไส้เดือนที่ผุด
เป็นท่อน้ำเลี้ยง ครับ
reward หรือว่ารางวัลจากดินที่ดีขึ้นมาเป็นตุย
อืมวันนี้ให้ลุงหลีพาไปดูว่าจุดเกิดเห็ดที่นี่เป็นยังไง
mushroom จุดเกิดเหตุ
อันนี้คือโซนอะไรครับ
โซน blend เกลือครับเกลือมันก็เค็มแหละแต่พอเรามาล้วงให้ลึกเนี่ยอย่างนี้เป็นเกลือน่าน
อืมมี อ่า
คนที่บนอยู่บนภูเขาเขาก็มีเกลือแบบคนภูเขา
อืม ครับ
อันนี้เกลือสมุทรเกลือทะเลอันนี้ดอกเกลือที่ชลบุรีก็จะละเอียด
เออ แต่มันดูดูคนละผิวหนังกันเลยนะ
ละเอียดเข้าไปเรื่อย คนละทรงเลยอันนี้เป็นเกล็ด
นี่มันดูเป็นเม็ดๆนะ
นี่เป็นเกล็ดพีระมิดอันนี้เป็นเกลือทั้งไทยและต่างประเทศมีเกลือยูสุเกลือใบ ชะมวงสารพัดนี่เกลือมะแขวนเกลือเนี่ยเป็น key ในการที่แบบความสำคัญในการทำอาหารเลยเพราะหนึ่งในรสสำคัญมีอะไรหวานเปรี้ยว
อืม อืม
เค็มเค็มจากเกลือเขาแบบมันนิ่งมันละมุนลูกค้ามารอบเย็นเนี่ยเขาก็จะมา blend เกลือก่อน
อ่ามีมีให้ทำ
อ่า เขาก็จะมีหยิบครกหยิบชิมแล้วเขาก็จะ blend เกลือลองไหม
อ๋อ
เราก็นี่เลยครับเปิดเราก็ชิมครับเราก็
แล้วปกติเขา blend กันนี่โรงเรียนเขา blend กันกี่อัน
ไม่มี
ไม่มีจำกัด
ไม่มีจำกัดบางคนชอบสีเขาก็แบบวันนี้ทำเป็นโซแซโซทีนี้ก็ตามแต่เราชอบอย่าไปมีกฎเกณฑ์มากบางทีภูเขากับทะเลมันรวมกันก็ได้นั้นเราก็จะกินไปตามที่เราชอบอย่างที่นี้เราก็เปิดแล้วก็ไล่ชิม
อ่า ครับ ไม่ชิมแล้วเลือกจากสีผมชอบสีอันเนี้ย
เราเราเลือกแบบ main ก่อนนี่ main
อ๋อ main ก่อน
อ่าพอ main ชอบอันไหนอันนั้นเป็นแบบ seasoning
โอเคโอเคโอเคเอาทะเลดีกว่า
โห อ่าทะเลได้
เราเพิ่งไป
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นพีระมิด salt เท่นะตักใส่ครกเลย
เกล็ดแบบ
สวยไง
สวยอะน่ารัก บรรจุเข้าไป
กลายเป็นเกลือเหมือนแบบของฝากญี่ปุ่นเลยดูดิ
ลุงรีรับ ไปจุดเกิดเหตุกันสักทีผมอุตส่าห์มีมุกจุดเกิดเหตุนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
วันนี้มีเห็ดทรงพิเศษให้ด้วย
ทำไมครับ
ชื่อเห็ดทรงหัวนม <laughs> นมหมา
ผมสังเกตว่าทำไมมันมีเจ็ดมีสิบสี่
เป็นระบบการจัดการฟาร์มง่ายๆ
หมายถึงว่าอันนี้คือปลูกมาแล้วอยู่มาแล้วเจ็ดวัน
ไม่อีกเจ็ดวันจะตัด
อ๋อแล้วดูยังไงครับ
ตัด ก็ดูดอกเขาเนี่ยแหละครับอย่างเงี้ยต้องและมีความใหญ่มีสปอร์สีขาวหิมะตก
อันนี้ควันควันนี่อันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
ความชื้นให้เขากินความชื้นแล้วไปรดน้ำตรงๆเขาจะเน่าแล้วก็มีป้ายกำกับเนี่ยคอยบันทึกเนี่ยอย่างเงี้ยคนจองเตรียมแล้ว
ความชื้น ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็พอมีจองก็จะมีใบมาแปะชื่อ
ก็คือพอมี booking ปุ๊บเราก็ไอ้นี่เลย
ใช่เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเออจริงๆเรามีแค่นี้จริงๆคือโอเคห้องเล็กแต่หูมีกระสุนเยอะ
ครับ อืม
หมุนเวียนเป็นตุ๊ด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 แล้วมีเห็ดแบบเดียวทำอย่างเดียว
มีแบบเดียว อย่างเดียว
ทำเรื่องเดียวแค่นี้ยังปวดหัวเลยเห็ดหลายชนิดเนี่ยมันจะสู้กันสปอร์มั่วซั่วไปหมด
อ๋อคือถึงแม้ว่าจะอยู่แค่ในห้องเดียวกันเนี่ยมันก็สู้กันแล้ว
เละเทะตระกูลเห็ดเขตร้อนชื่อ Milky Queen Mushroom เป็นเห็ดอินเดีย
ขอที่ชื่ออะไรนะ
ชื่อ Milky Queen Mushroom เป็นเห็ดอินเดียชอบตอนที่มันแบบตุ้มผุดตุ้มผุดที่สุดอะแต่ถ้าใครกลัวรูนี่ไม่ได้นะ
มีตี้ควีน ไม่แต่ว่าขาวๆนี่คืออะไรลุงนี่มันขาว
เป็นเชื้อเขาครับเป็นเห็ดแบบตั้งชื่อเล่นว่าเป็นแบบเห็ดหิมาลัยเห็ดหิมะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเป็นไมซิเลียมเป็นเชื้อเขาเขาอย่างไรครับเป็นรากของเขาเนี่ยเป็นรากเห็ดเขาก็ออกมาแรกๆทำในห้องนี้หายใจไม่ออก
ๆอ๋อ ครับ ต้องอุณหภูมิประมาณนี้เลย
เขาชอบร้อนๆ
ชอบร้อนๆมีแต่ร้อนร้อนมากใช่ปะ
แล้วกรุงเทพมีหน้าอะไรบ้าง มันจึงเป็นที่จุดเกิดเหตุที่ดีมากๆเลยการที่เราร้อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเปิดแอร์มากมันก็ยิ่งจะทำให้เกิดการใช้พลังงานมากมายเราเรียนรู้ที่จะปลูกเห็ดที่มันต้องการความร้อนเราปรับตัวนะครับแต่สิ่งที่มันตามมาคือมันอร่อยแค่สองวันก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมในการขายที่ห้างสรรพสินค้าอะไรก็จะเป็นเห็ด
จุดเกิดครับ ครับ
mushroom to table เท่านั้น
แต่ว่ามันก็จะหายากไง มันก็จะ special ไง
farm to table เท่านั้น ก็อย่างร้านเราเนี่ยก็ปลูกไว้รับแขกปลูกไว้ใช้เองนะครับถ้าเก็บก็จะเก็บแบบแปรรูปต่างๆก็ทำให้เห็ดเนี่ยเป็นที่ต้องการชิมของนักกินเห็ด
อืม นั่น
มากมาก
แล้วแล้วเรื่องของไฟนี่ก็มีผลไหมครับ
อันนี้ชอบ
ชอบเฉยๆ
ส่วนตัวเขาไม่ ได้ต้องการไฟอะไรแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟไม่มีแสงสว่างเขาจะยืดไปหาแสงเพราะนั้นถ้าเราอยากได้ก้านที่ยาวเราก็จะให้เขายืดไปทางนี้ทีทางนี้ทีก็อยู่ที่เราจะ
warm light ส่วนตัว โอ้แต่นี้มันใหญ่มากเลยอะ อยู่ที่แสง
control แสงเราถ้าจะ custom ได้แล้วว่าอยากได้ดอกเล็กดอกใหญ่ดอกยาวหัวใหญ่หัวเล็กได้หมด
ดินนี่คืออะไร
ดินที่เอามานี่ก็คือ
เป็นมูลไส้เดือนมูลนอน
นอนไส้เดือน
มูลนอนเนี่ยจะไม่มีเชื้อราใดๆทั้งสิ้นมูลนอนจะแบบแข็งแรงสะอาดมากๆนอนจะอยู่ในนี้ด้วยคอยพรวนดิน
ครับ อยู่ในนี้ด้วย
ใช่มีไข่นอนมีนอนเปิดมาเจอนอนกินความชื้นส่วนเกินนอนก็จะผุดขึ้นมาเอามูลไส้เดือนมาผุดขึ้นมาให้ให้กลายเป็นความชื้นต่างๆนอนเคยคอยพรวนดินกระจายเชื้อ
อืม แต่ละกระถางนี่นอนเยอะขนาดไหนครับ
นอนสักสองร้อยตัวจิ๋วๆเป็นนอน
อืม สองร้อยตัวเอ เอฟ
tiger worm เป็นหางลายเสือนอนจะตัวเล็กไม่แบบใช้เชื้อขาดถ้าเป็นตัวใหญ่ลงมาหูกินเชื้อเรียบ
ก็เริ่มอยากรู้จากนอนแล้วเพราะว่านอกจากที่โรงเรียนเอามาใช้ทำเห็ดแล้วเนี่ย
อืม
ใช้น้องในการจัดการขยะอาหารด้วยเช่นเดียวกัน
น้องนี่ก็จะจัดการขยะอาหารได้บางหมวดนะถาแบบจัดการอาหารได้ทุกหมวดก็จะเป็นน้อนไก่
บางหมว้ดเฉยๆหรอ งั้นเดี๋ยวให้พาไปดูดีไหมพาไปดูจุดเกิดน้อง
นี่น้อนเสือ
Tiger Worm
ใช่
เสือเพราะว่าอะไรครับ
หางเป็นลายเสือ blue worm จะมีกลิ่นหอมดอกไม้
ชื่อไทยคืออะไรครับ blue worm มีไหม
ไส้เดือนสีน้ำเงิน
ไส้เดือนสีน้ำเงิน
แต่ตัวสีแดงแป๊ดเลยนะ
เวลาที่เรามีอาหารเหลือ
พี่บอยมานี่หน่อยพี่บอย
เราก็เอามาไว้นี่เหรอ
ถ้าอาหารเหลือจริงๆเนี่ยไก่ตอบโจทย์นะไก่หมูเนี่ยตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไส้เดือนอาจจะเป็นเปลือกเป็นผักตัดแต่งเป็นผักที่สะอาดกว่าเขากินทั้งนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราให้มั่วมันจะมีมด
ไก่ ครับ
นี่ African Nightcrawler นะครับ
ดูยังไงครับ
ตัวใหญ่มี clitellum มีปล้องพร้อมผสมพันธุ์หน้าที่คือกินสมพันธุ์
เขาออกลูกไปยังไงอ่ะ
เอารูปเป็นไข่ถอดคอมาเหมือนกระสือรุบออกมาเป็นแคปซูล
ทีเดียวก็เป็น
ออกมาเป็นฟอง
เป็นฟอง
ตัวละฟอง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 สวยมากแล้วรู้เลยว่าตัวใหญ่มากเพราะว่ามูลข้างบนมันฟ
คืออะไรเอ่ย โอู้
เห็นไหมมี clitellum ชัดเจนสวยมากพื้นสะเทือนเลยตึ้ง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 เนี่ยคือแบบสมบูรณ์มากแข็งแรงมาก
ครับ เห็นเลย อืม ครับ
น่ารัก tiger worm เนี่ยน่ารักไม่หนีไม่ซนอึดอดทนแข็งแรงไส้เดือนเนี่ยมันจะเป็น phase ทำปุ๋ยเป็นหลักถ้าผักเนี่ยเป็นอาหารเสริมมีตารางการให้ที่ชัดเจนในชีวิตจริงมีทั้งถังหมักปุ๋ยมีทั้งไก่มีทั้งไส้เดือนต้องเลือกให้เหมาะไม่ได้แบบหูตะบี้ตะบันเอาทุกอย่างไปให้ไส้เดือนกินนี่เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงไม่เยอะนะถ้าสังเกตเราเลี้ยงที่เราจำเป็นต้องใช้ไส้เดือนเลี้ยงเท่าไหร่เลี้ยงเท่าที่เห็ดต้องใช้ปุ๋ยเห็ดปลูกเท่าไหร่ปลูกเท่าที่จะมีลูกค้า
ครับ
booking มีงานพิเศษก็เปิดเปิดพิเศษมาอีก
แต่จริงๆก็คือจะไม่เหลือขยะอาหารเลยเพราะว่าจัดการหมด
ไม่ต้องเหลืออะไรทั้งนั้นเพราะที่ก็มีจำกัด
ได้หมดลุงเรียคือแบบคิดตั้งแต่แรกเลยไงว่าเราต้องทำให้พอดีกับคนกินก่อน
อุ้ยเมื่อก่อนก็ทำเยอะๆดิมันเหลือดีกว่าขาดใช่ไหม
ครับ
เออเป็นไงเหลือบานเลย <laughs> บางทีเราก็ไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงวันนั้นตั้งใจว่าจะทำมาเดี๋ยวเดี๋ยวแปะรูปนั้นนัดทีมงานมีทีมงานเสริมเข้ามาฝนตกถล่มไฟดับต้องไปดูไก่ก่อนไอ้นี่มาไอ้นู่นมามันมีอะไรมากมายปัจจัยที่มันทำให้เราไม่ได้ทำตามแผนเพราะนั้น
อืม ครับ
เราทำแต่แรงที่เรามีพอดี ติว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 โหแค่จังหวะก็รู้แล้วว่าเกิดพศอะไรมาแล้ว
ต้องเล่นกับเขาด้วย นี่แยกเป็น
ฝั่งนี้เป็นมูลละเอียดฝั่งนี้เป็นมูลติดไข่ฝั่งนี้เป็นตัวร้วนๆกับอาหารที่ยังกินไม่หมดบดละเอียดนะครับโอ้โหนุ่มนวลนุ่มมากลองจับดู
ละเอียด โอ้โหนุ่มจริง
หลับตาแล้วเนี่ยมันเป็นสัมผัสแบบ organic feeling แบบนุ่มนวลถ้าดินถ้าบ้านเป็นอย่างนี้นะจะกระโดนลงไปจะไม่ห้ามลูกเปื้อนเลย
สัมผัสที่ดี อันนี้ก็คืออาที่ไปอยู่กับเห็ดใช่ไหม
สะอาดใช่แล้วก็จะเอาโซนนี้กับโซนนี้ไปใช้กับเห็ดโซนนี้น้อยหน่อยโซนนี้มากหน่อยเคล้าผสมกันตัวก็วนกลับไปเลี้ยงใหม่โอเค
ไปใช้กับเห็ด ขาวอะไร อ่าเดี๋ยวให้ลุงเรียนพาไปดูโซนที่เป็นเหมือนกับอีกส่วนหนึ่งที่จำกัดกำจัดอาหาร
โอ้จ๋า
เรามีชื่อแต่ละตัวไหมลุงลี
เจนนี่เฮเลนซูซานไม่ใช่ใครจะไปตั้งไหว
ไม่น่า ไม่น่าจะไหวนะสี่สิบตัวนะ
หน้าตาเหมือนกันหมด ใบไม้บนบ้านก็ลงมาตรงนี้
อืม
ก็ได้ปุ๋ยอีกอีที่ อีที่
อืม
เนาะ ถ้าเรามาวับ
อืม
หายมือหาย สิ่งที่รู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำเกษตรขยะโคตรเยอะเลย ขยะพลาสติกเต็มไปหมดเลย พี่ลินก็เลยแบบ you ทำขยะพลาสติกเยอะขนาดนี้ you ไม่จัดการนี่ใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
พี่ลินก็เลยทำโครงการ Rethink มี Uncle Lee Farm มี Uncle Rethink มี Uncle Refill นะครับ
อ๋อ
Uncle Rethink ก็ทำเกี่ยวกับการแยกขยะพลาสติก
ครับ
upcycling เล็กๆน้อยๆให้มันเกิดมาเป็นเงินจุนเจือ
เอาไปขายเหรอ
สังคมรอบๆ มันมี สอง แบบบางอันเนี่ยเราเอาไปขายไปวนใช้ใหม่
ส่ง
แต่บางอันมันไม่ไม่มีราคาก็ต้องล้างล้างแล้วก็เอาวนกลับมาใช้
อย่างเงี้ยพลาสติกน่าจะขายยาก
นี่เป็นแคปซูลอายุประมาณ หก เดือน หนึ่งสอง
ติดอยู่
สาม สี่ ห้า แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็จะครอบตึงๆอย่างนี้ เห็นไหม ขยะ
พลาสติกในการแยก
แล้วคิดดูฟาร์มใหญ่ๆ เปิดกี่ก้อน มันจะมีแบบย่อยได้ อบก็แตก จับก็ขาด มันก็ไม่ make sense สำหรับการใช้ คนก็เลยไม่ค่อยใช้ว่ามันใช้จริงไม่ได้
แล้วนี่ผมไว้ไหน
ถ้ามันใช้จริงได้ คนก็ใช้กันหมดไปแล้ว
ลงนี่เลยนะ อันนี้ลงนี่แกะทำไมอ่ะ
เราจะฝังมันครับ
อ๋อ
เราไม่ได้ทำเหมือนเห็ดทั่วไป บอยมา บอยอีกแล้ว
ดีเด่นนะพี่บอยนะ
ลินบอกเรียกบอยบ่อยกันลินอีกนะ
มีแฮชแท็ก
บอยมา
พี่บอยไงต่อ สอนท่านผู้ชมมา
แต่ใครที่อยากทำเวิร์กช็อปนะเดือนละครั้งเดือนละครั้งเปิดเมื่อไหร่ครับ
แล้วแต่ลม <laughs> ไม่ไม่ใช่ก็แบบช่วงสิ้น
แล้วแต่ลง ติดตามที่เพจ
ช่วงช่วงสิ้นเดือนครับ ตอนนี้ก็ plan ไปถึงสิ้นปีเรียบร้อยแล้วครับบังคับตัวเองไม่ได้ให้ไปเที่ยวไหน
โอเคงั้นห้ามแล้ว
อันนี้มันเป็นมูลนิ่มๆแล้วมันก็จะมีไข่ไส้เดือนอยู่ในนี้ เราก็จะเอามูลเนี่ยมาพอกตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะพอกเนี่ยบอยก็จะเคล้าน้ำเป็นการให้น้ำตั้งแต่ตอนนี้เลย
อันนี้
แหมถ้าไม่ใช่รายการเห็นเอาสายยางฉีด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 
จริงเหรอ
ไม่ใช่ใช่อันนี้แหละ
และนี่คือช่วงใหม่ของรายการเรานะคะ
รับมีดได้คม เก็บโหนดเก็บเขาให้เรียบร้อย แล้วพบกับครัวคุณมิงครับ
ชิงชิง
เอาลุย
หนูต้องทำยังไงคะ
เออไม่รอแล้วเอาดินออก
เป็นเห็ดที่เราดึงมาตะกี้เลย
เรานิยมที่จะหั่นขึ้นมาจากดอกหมวกนิดนึงครับสไลด์เลยซื้อ
อุ้ยหนูไม่สวยอะประมาณนี้ได้ไหมคะหรือมันสูงไปเลย
ประมาณนั้นได้ครับ ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ว่าไงถ่ายเท่าไหร่
นะครับแล้วเราก็จะ
ไม่ค่อย
หั่นให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ เริ่มจากหั่นครึ่งก่อน มิงสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีน้ำในเห็ดมากนะ
อ๋อใช่ค่ะ
แต่มันชุ่มฉ่ำมาก เห็ดที่สวยระดับนี้ครับ คือเห็ดที่อายุประมาณ ห้า วัน ก็จะมีปีกดอกงุ้มเข้ามาเหมือนเป็นแบบแอ่งน้ำหั่นให้บางที่สุดนะครับ รสชาติแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายปลามากๆนะครับเขาเรียกว่าทรงหางปลาวาฬปลาว่ายน้ำมิงแล้วก็ตีหาง
อืม อ๋อเออเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
ปื้ม แล้วเราก็เรียงไปเลย เห็นใครเห็นมาแล้วนะแยกย้ายกัน
มีบังไหมบังไหม
ใช่อ่าเรียงเอาฝั่งนี้ขึ้นมา หัวมี
เฮ้ยอุ้ยเท่เนาะ
มีทำไฮโซมาก
อ่ะอันนี้คือเป็นพวกตระกูลน้ำมันกระเทียมน้ำมันทานตะวันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ลงไป แต่ถ้าเกิดว่าหั่นไว้นานก็จะแห้งนี้เราก็จะเริ่มเผาเริ่มจากฝั่งขวาไปซ้ายเพราะเรา
เฮ้ย
จะเน้นเผาที่ครีบเขา ปุ๊บครีบเขาก็จะกระดกขึ้นมาแล้วพอเผาตรงกลางปุ๊บครีบจะเด้งขึ้นมา
ซ้ายทีขวาทีแล้วก็เผากลาง
กลิ่นหอมเลยอะ
อ๋อมันเหมือนไอ้นี่เลยนะ
บาย
กระดูกสันหลัง
จังหวะนี้ให้ใช้เกลือจังหวะที่เกลือโดนไฟแล้วก็อุณหโปรตีนในเห็ดมันก็จะ
ซอเบนะครับ ละลาย
เปลี่ยนจากแฟตของ
ตัวไป
เห็ดกลายเป็นปลา ความหอมมานะปรุงแค่นี้เองแล้วก็คีบกิน
อ๋อ อืม
อ่ะ
ว้าว
นี่คืออะไรครับมะนาว
อ๋อมันคือมะนาวยักษ์ที่แบบขนาดไซส์เท่าเท่าส้มโอไหมคะ
<laughs> ลูกเริ่มอ่ะมา
เฮ้ย
แค่นี้
ชิม อร่อยมาก
เออแค่นี้เองอันนี้กินเพลินเลย
อันนี้ทำไม
อร่อยมาก
ทำไมต้องมีรูครับ
อร่อยมาก
นะครับแอบเข้าครัวกันจะได้เห็นภาพว่าแบบเฮ้ยเมนูลุงลีไม่ได้ทำยากเย็นไม่ได้แบบหูเชฟจ๋าแต่ว่าเราเข้าใจของที่เราปลูกเรารู้ว่าก้านทำยังไงดอกทำยังไงมันจึงไม่เหลือเศษอะไรเห็ดส่วนไหนก็ตามที่เห็ดมันจะออกก็เป็นโอมากาเห็ดจริงๆเป็นโอมากาเสะจริงๆที่แบบไม่ได้ไป
ค่ะ อ๋อ จริงๆอืมก็คือ
fix เมนู แต่ลูกค้าไว้ใจเราแล้วก็เชื่อใจเราว่าเราจะปรุงออกมาได้แบบตรงกับเห็ดในวันนั้น
อืมเราตามใจเห็ดจริงๆ
ก็ <laughs>
เห็ดเราเป็นแบบไหนเราทำแบบนั้น
ครับ
เห็ดในสิ่งที่เชื่อ
ดุย
เอาอีกแล้ว
ก็เราก็ได้ไปทัวร์มาโอ้โหหลังแล้วแล้วตอนนี้ก็หลุดมานั่งกินแล้ว อร่อยกันเรียบร้อยเดี๋ยวไงเราต้องมาปิดรายการกันสักนิดนึงครับลุงลีอยากให้ลุงลีสรุปนิดนึงครับว่าสิ่งที่คิดว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำโอมากาเห็ดและการจัดการให้มันแบบสามารถที่เรา
<laughs> ครับ
control ได้มันคืออะไรบ้าง
จริงมันเป็นคำสั้นๆง่ายๆอยู่แล้วเป็นเหมือนการเข้าใจถ้าเราเข้าใจงานของเราเราจะรู้ว่าเราต้องเจียวกระเทียมก่อนตอนไหนสั่งผักชีมาต้นหนึ่งลากไปทำซุปหัวไปทำนี้แล้วถ้าจากผักชีผ่านไปสามวันจะเอามาทำลาบมันก็แล้วแต่วิธีการเรียงของแต่ละคนแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเราเองเราก็จะมีภาพในหัวเป็นลำดับเป็นแผนการว่าเออเราจะใช้ทรัพยากรที่กว่ามันจะมาหรือทรัพยากรที่เราเอาเงินในกระเป๋าเราซื้อมา
ครับ
ให้คุ้มค่าที่สุดยังไงนะครับอย่างที่สองนึงเนี่ยคือเรื่องของความใส่ใจพอเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะทำแค่ไหนเราจะทำบ้างไม่ทำบ้างเราจะทำต่อเนื่องนานนะครับอย่างผมเนี่ยก็เหมือนลูกทุกดอกก็จะออกมาพอออกมาแล้วเราก็พยายามที่จะส่งเขาไปในที่ที่อร่อยที่สุดดีที่สุดสำคัญเลยคือการทำต่อเนื่องสำหรับผมนะ
ใครที่อยากที่จะมาทานมากินหรือว่าเห็นว่าไม่มีเวิร์กช็อปด้วยอันนี้สามารถติดตามหรือว่าเรามีรอบอะไรยังไงตรงนี้สามารถขายของได้เต็มที่เลยค้รับ
จริงตอนนี้ใช สื่อสารช่องทางเดียวเลยคือ Facebook Uncleree Farm นะ ครับ
Facebook Uncle Refarm เดี๋ยวขึ้นให้นะ
Facebook Uncle Lee Farm เนี่ยก็จะ มีทั้งจองคิวมากินเห็ดเราก็จะส่งคิวให้เลือกตึ๊บนะครับอย่างบางคนบอกอุ้ยไม่ได้อยากแค่จองอยากเรียนทำด้วยก็จะมีเวิร์กช็อปเดือนละครั้งก็จะมีแจ้งคิวอยู่ในนั้นแล้วก็สามารถมามาจอยกันมาเห็นตั้งแต่ต้นตอของอาหารว่าเออจริงๆแล้วเป็นยังไงอาหารเดินทางใกล้แค่ไหน
อ่า
mushroom to table อย่างไรครับ
ก็อันนี้คือรายการหลังบ้านของเรานะครับ วันนี้ก็หูยอิ่มหนำมากแล้วก็ได้ข้อมูลที่แบบว่าลึกซึ้งนะลุงนี้ก็เปิดเหมือนเปิดแบบให้เราเข้าไปดูที่แบบทะลวงเข้าไปดูเลยว่าหลังบ้านจริง
ทะลวงเข้ามาในครัวเลย
ๆ จะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ก็คือได้มานั่งทำแล้วก็มานั่งกินแล้วนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวไง อี พี ต่อไปไปที่ไหนติดตามกันด้วยครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะครับฝาก Uncle Ree Farm ไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณลุงรีมากเลยนะครับ
เป็นครับ